เจริญพร ท่านผู้มีบุญทั่วโลกทุกท่านนะ คนที่มาเกิดในโลกนี้มีสองประเภท หลักๆ ประเภทแรก คือเกิดมาตามกลไกของวัฏสงสารคือการเวียนว่ายตายเกิด มีกำลังบุญกำลังกรรม พอที่จะเข้าครรภ์มนุษย์ ได้ ก็มาเกิดเป็นมนุษย์ ประเภทที่สอง คือมาเกิด ต่างจากประเภทแรกนะ ประเภทแรกเนี่ยเกิดมาตามกลไกของวัฏฏะ แต่ประเภทที่สองเนี่ยมาเกิดคือตั้งใจมาเกิด ทั้งทั้งที่สวยสุขอยู่ในเทวโลก ยังมีกำลังบุญมากพออยู่จะอยู่ได้ แต่ว่า เห็นว่าเป็นจังหวะโอกาส ที่จะสร้างบุญบารมีเพิ่มเติม เพราะอัตภาพของเทวดานั้น สั่งสมบุญบารมีได้น้อย เมื่อเห็นจังหวะโอกาสที่จะสั่งสมบุญบารมีได้ จึงมาเกิดตั้งใจมาเกิด ติดตามครูบาอาจารย์มาเกิด อย่างนี้เรียกว่ามาเกิด มาเกิดมีภารกิจมาเกิดมีเป้าหมาย สังเกตดูได้บุคคลประเภทที่สองก็คือเกิดมาแล้วจะทำประโยชน์และความสุข ให้กับตัวเอง ให้กับหมู่ญาติและให้กับมหาชน ตั้งแต่ความสุขในโลกนี้ความสุขในโลกหน้า และความสุขอย่างยิ่ง คือแนะนำให้ ประพฤติปฏิบัติธรรมให้บรรลุมรรคผลนิพพาน นี่เป็นผู้ที่มาเกิด ใกล้สิ้นปีและขึ้นปีใหม่แล้วสิ่งที่ผู้มาเกิดเพื่อสร้างบารมี ควรจะทำก็คือเรามาทบทวน ภารกิจของตัวเองบุญบารมีของตัวเองว่าเป็นอย่างไรบ้าง เนื่องจากความจำของเรามีจำกัดท่านใดที่บันทึกการสั่งสมบุญบารมีต่อเนื่องแล้วก็ขออนุโมทนาด้วย ก็นำมาย้อนดู ว่า ตลอดปีและตลอดชีวิตที่ผ่านมา มีอะไรให้เราปลื้มใจบ้าง ซึ่งความปลื้มใจของคนเนี่ย มีอยู่สาม เรื่องหลักๆเรื่องแรกคือความปลื้มใจ ในสิ่งที่ตัวเองมีเช่นบางคนรวยมากๆเกิดมาก็รวยแล้ว นะ บางคนก็สวยก็หล่อมากๆบางคนก็ฉลาดมาก เป็นคุณสมบัติติดตัวมาเลย อันนี้เป็นความปลื้มใจในสิ่งตัวเองมีนะ ความปลื้มใจอย่างที่สองคือความปลื้มใจ ในความรู้ความสามารถในทักษะที่ตัวเองพัฒนาขึ้นมาได้ ฝึกฝนอบรมมาได้มีความเพียรทำอย่างต่อเนื่อง จนมีความเป็นเลิศทางด้านศิลปะด้านดนตรีด้านกีฬา หรือด้านอื่นๆมากมาย ที่ภาคภูมิใจปลื้มใจ ในสิ่งที่ตัวเองฝึกขึ้นมาได้ แต่ความปลื้มทั้งสองประการนี้เป็นความปลื้มชั่วคราว เนื่องจากต้องอาศัยอัตภาพมนุษย์รองรับ นั่นก็หมายความว่าปลื้มได้ก็ไม่เกินร้อยปี เพราะอัตภาพมนุษย์มันเป็นอย่างนี้มีข้อจำกัดเรื่องเวลา เป็นความปลื้มใจชั่วคราว มีความปลื้มใจอย่างที่สาม คือความปลื้มใจจากคุณงามความดีและคุณประโยชน์ที่ได้ทำเอาไว้ ซึ่ง เรื่องนี้ไม่ได้จำกัดด้วย สิ่งของภายนอก ทรัพย์สินภายนอก หรืออาชีพหรือเพศ พระอาจารย์ขอยกตัวอย่างนะ เมื่อเดือนที่แล้วได้ฟังข่าว จากการรายงานของผู้ประกาศข่าว ว่ามีแม่บ้านทำความสะอาดห้องน้ำ ในวัด จังหวัดอยุธยา เก็บกระเป๋าสตางค์ได้ ก็เป็นกระเป๋าสตางค์ของนักท่องเที่ยว ซึ่งลืมไว้ในห้องน้ำ เขาไม่เอาเป็นของส่วนตัว เขาเอาไปคืนกับตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจท่องเที่ยวก็ตรวจสอบ ก็พบว่า เจ้าของกระเป๋านี้กำลังจะเดินทางกลับ ก็ส่งกระเป๋าเงินนั้น มาที่สนามบิน แล้วก็ทันให้กับเจ้าของกระเป๋าเนี่ยรับก่อนเดินทางกลับด้วย ก็ทราบว่ามาจากประเทศฝรั่งเศส เขาก็บอกว่าจะเอา ความงดงามความดีงามที่เขาเจอนี้ไปเล่าให้เพื่อนๆที่ฝรั่งเศสฟัง อาชีพแม่บ้านดูแลความสะอาดห้องน้ำ ก็สามารถหาความปลื้มใจได้ เป็นความปลื้มใจที่ ทำได้ยาก บางคน มีอาชีพขับแท็กซี่ ผู้โดยสารน่ะ ลืมทรัพย์สินเอาไว้ ในรถ เป็นทรัพย์สินที่มาก หกหลักก็มีเจ็ดหลักก็มี แทนที่เอาทรัพย์สินนั้นเป็นของส่วนตัว ไม่เอา เพราะถือว่าทรัพย์สินนั้นไม่ใช่ของตัวไม่รับ เอาไปติดต่อกับเจ้าที่ตำรวจให้ช่วยหาเจ้าของให้ นี่เป็นความ ดีเป็นคุณประโยชน์ที่เขาทำเอาไว้ ไม่เกี่ยวกับอาชีพมันเกี่ยวกับหัวใจของเขา ที่ความดีแล้วทำ มันปลื้มนาน ทำครั้งเดียวนึกเมื่อไหร่ก็ปลื้ม เอาไปคุยได้ตลอดชีวิตเลย แม้นวาระสุดท้ายภาพแห่งความดีนี้มาปรากฏ ก็ทำให้จิตผ่องใส จิตผ่องใสก็สุคติเป็นที่ไปได้ ถึงกล่าวไปสู่เทวโลก เป็นธรรมชาติของเทพบุตรเทพธิดา จะลึกชาติได้ชาติหนึ่ง เมื่อตรวจดูบุพกรรมที่ปลื้มใจแล้ว รัศมีกายก็สว่างไสว ถึงภพชาติสุดท้ายเมื่อบรรลุเป็นพระอรหันต์ มีบันทึกในพระไตรปิฎก ท่านจะระลึกชาติตรวจสอบบุพกรรมว่า ในอดีตเคยสั่งสมบุญอะไรมา บุญนั้นได้ส่งผลให้บรรลุเป็นพระอรหันต์ ในครั้งพุทธกาล ท่านก็จะนำมาเล่าและมีบันทึกไว้ในพระไตรปิฎกในเถระคาถาเถรีคาถา ซึ่งพระอาจารย์ครูบาอาจารย์ต่างก็มักจะนำมา เล่า เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับอนุชนในภายหลังได้ถือประพฤติปฏิบัติตาม จะเห็นว่า ความปลื้มใจอันเกิดจากความดีคุณประโยชน์ที่ทำเอาไว้นี้ มันปลื้มนานปลื้มยาวนาน ปลื้มทุกครั้งที่นึกถึง วันสุดท้ายปลื้มจิตผ่องใสก็ไปสู่เทวโลก ไปสู่เทวโลกแล้ว ระลึกชาติย้อนหลังก็ปลื้มอีก ไปถึงภพชาติสุดท้ายระลึกชาติได้เมื่อบรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็นำมาเป็นแบบอย่างกับอนุชนในภายหลังอีก เพราะฉะนั้นความปลื้มใจ อันเกิดจากคุณงามความดีและคุณประโยชน์นั้นเป็นความปลื้มใจที่ยั่งยืนยาวนาน สิ้นปีแล้วเราก็กลับมาทบทวนของเราว่าตลอดปีและตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เรามีความปลื้มใจอะไร ที่เราสามารถที่จะ ตอบตัวเองได้ ท่านใดยังไม่เคยทำบันทึกมาก่อน ต้นปีนี้ก็เริ่มเลยนะ หาสมุดมาบันทึก ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็หาได้ง่ายมากมีขายตามท้องตลาดทั่วไป เราเรียกว่าสมุด Year Plan หนึ่งหน้าก็คือหนึ่งเดือนหนึ่งเล่มคือหนึ่งปี นะมีคุณงามความดีอะไรที่เราทำแล้ว เราก็บันทึกไปเรื่อยๆท่านใดทำบุญทุกวันก็บันทึกทุกวัน ถ้าเราไม่บันทึกผ่านไปสองเดือนสามเดือนก็ลืมหมดแล้ว แต่ถ้าเราบันทึกไว้หนึ่งเล่มก็คือหนึ่งปีมาเปิดทีไรก็ปลื้มใจได้ตลอด เพราะบุญเกิดสามระยะคือก่อนทำ ขณะทำและหลังจากทำไปแล้ว อันนี้เป็นบุญหลังจากทำไปแล้วมันยาวนานที่สุด ถ้าเราทำได้เช่นนี้ เราจะมีเครื่องปลื้มใจ เป็นอาหารของใจ ที่หล่อเลี้ยงใจเรา ให้เราภาคภูมิใจว่าเรามาเกิดเพื่อสร้างบารมี ก็ขอให้ ปีใหม่นี้เป็นปีแห่งการสร้างบารมีให้ยิ่งขึ้นไป ให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จความปรารถนาที่ดีงามในชีวิต ขอให้ความปลื้มใจที่ผ่านมา ที่ได้ทำเอาไว้ เป็นเครื่องหล่อเลี้ยงใจ เป็นสิ่งที่จะนำบุญกุศลในอดีตที่เคยทำไว้มาส่งผลให้ต่อเนื่อง ขอให้ความปลื้มใจทั้งหลาย ที่เราทั้งหลายได้สั่งสมมา ไปดึงดูดสมบัติดึงดูดบุญเก่าที่เคยสั่งสมมา ให้มาส่งผลให้ต่อเนื่อง ให้เราถึงพร้อมด้วยอุปกรณ์ในการสั่งสมบุญบารมีติดตาม มหาปูชนียาจารย์ สร้างบุญสร้างบารมีไปทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ